กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพลังประชารัฐ กระผมขอหารือผ่านท่านประธานไปยังกระทรวงพาณิชย์ ขอให้เร่งแก้ปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำในสถานการณ์ปัจจุบันครับ ท่านประธานครับ ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมปีนี้ราคามันสำปะหลังได้ลดลงต่อเนื่องจากราคาประมาณ2บาท70 สตางค์ต่อกิโลกรัม เหลือประมาณ2บาทถ้วน เนื่องจากเกษตรกรได้ขุด มันสำปะหลังมาขาย ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ทำให้สินค้าเกินความต้องการของตลาด ผมนำเรียนนะครับว่าเหตุการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นหลายปีที่ผ่านมาแต่เกษตรกรจะชะลอการขุดครับแต่ปีนี้เกษตรกรไม่ชะลอเพราะว่าเกษตรกรคิดว่าพวกเขาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างราคาจากรัฐบาลในโครงการประกันรายได้ แต่ในข้อเท็จจริงไม่ใช่ครับ เพราะโครงการประกันรายได้ ไม่ได้ดูว่าเกษตรกรขายมันได้ราคาเท่าไหร่ แต่จะดูว่าเกษตรกรไปแจ้งการเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนใด ซึ่งส่วนใหญ่จะแจ้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป ซึ่งกับผมคาดว่าในช่วงเวลาดังกล่าวครับ จะมีสินค้าออกสู่ตลาดน้อยมากเพราะเกษตรกรขุดไปแล้วทำให้ราคาจะสูงกว่าราคาประกัน ซึ่งจะเป็นเหตุผลทำให้เกษตรกรไม่ได้รับเงินชดเชยเลยกับผมจึงขอให้กระทรวงพาณิชย์ ได้เร่งประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจให้กับเกษตรกร เพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากจุดอ่อนของโครงการประกันรายได้ของรัฐบาลซึ่งเป็นการ บิดเบือนกลไกตลาดพอสมควร ดังนั้นนะครับผมขอให้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้เร่งดำเนินการอย่างเร่งด่วน ในปัญหานี้และขอฝากให้รัฐบาลนำไปเป็นข้อมูลในการศึกษาเพื่อป้องกันแก้ไขในลำดับต่อไปครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ครับ